นะครับวันนี้ก็อยู่ที่บ่อนะฮะกระพงบุฟเฟ่นะฮะแมตช์แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ก็เดี๋ยว รอปล่อยครับใกล้ละใกล้แปดโมงเช้าแล้วนะครับ
เอาพร้อม เอาพร้อมระวังไป ถึงไหมเอาถึงเอาละสวย ทาแป้งมาด้วยเฮีย
ไม่เอาแล้วครับ
เออทำเสียบ้านเสียเสียแล้วเนี่ยเยอะแยะอ่ะตีไกลอ่ะตีไกลอ่ะ ตีฟังเรื่องเสียด้วย
กินนะพี่หนุ่มมาอยู่น้ำกันก็ได้
ใช้ใช้จะต้องให้
มืดเสยมืดเสยว้าวอีก
เฉยเจ้ ยันเด็ดเดี๋ยว
งั้นไปซ้ำของปอเฮ้ย
เอาขายวะ
ซ้ายนะซ้ายตัวนะซ้ายตัวนะขอมุดหน่อยนะ
ไปไป
เดี๋ยวเข้ารหัสนะ
ป้องกันสิ
ไม่ครับนะครับ เดี๋ยวผมขอมุดครับ
เนี่ยมันเกี่ยวกับ เอาดิบอ
ครับ จะรู้แต่ว่า
รอไหม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ปอของพี่อยู่ล่างครับ อ่ะมา
เล่นเลยเล่นเลย พี่พี่ไม่ออกขวานะ
ไม่ออกเอามานี่สิ ขอโทษครับขอโทษครับ
รถผมอยู่ล่างผมอยู่ล่าง
เก่งต้องแบดปัวละ
โอ้ขาดหมด ยิงนกเลยกูข้ามฝั่งอีก
A few moments later.
นะครับหลังจากที่เรา ขาดไปสองชุด ก็ดีมันซะเลย
ใส่เลยเหรอ
มันขาดหมดแล้วครับน้ำเช้าผม
ไม่กี่ตัวน้ำเช้า
เดียวครับกัดทีเดียวนะ
โอ้โหมุนไปนี่วัดแก้วใดเนาะ
โอ้ยวัดจน
โอ้โห
เดี๋ยวมันอยู่กันแล้ว
โคตรนะ มันหัวบอกเขาไล่มานี่แล้ว
ไม่ร้านนี่ปอ
ขาดหมดแล้วครับชุดเช้าผม
เอาเลยแล้ว แล้วขอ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 เงี้ยแนะนำ เออขอไปเก็บไว้ก่อน เจ้าตัวนั้นมา
โอ้นาคิดจะแต้มมาครับนาคิด
หลังไหมหลังไหมหลังไหม เอาน้องน้องน้องบดบดบด
เฮ้ยมันไม่กัด
หาตัวยาก เล่นโหดทวะ ดีไปนะครับ อะไรวะกินอยู่คนเดียวเว้ย โหโหโหเดียวเลย
เห็นเหยื่อก็
ระวังเบ็ดระวังปลาขึ้นโดนขาเด้อ
หลังนะครับ
ปลาไม่กินกันดีเลยนี่หว่า โอ้กินอยู่พี่อ่ะกินเบาวะ ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ โอ้ยเข้าไป มิดคอครับตัวนี้ ร้อย ก็ดีรอดแล้ว ชุบ เดี๋ยวได้แต่ตัวมันยากจังของวันนี้ นะมิดคอเลยตัวนี้ นี่ครับสีเชคนะ กระดี่SHAKE สีสวยจังนี้ ตัดก่อน ระวังหลังด้วยครับ อ้าวพี่แบงค์โดนแล้วเหรอ
ขวาครับปิ้งขวา หน้าตรง
กี่ตัวแล้วครับพี่แบงค์ เอ้าเท่ากันเท่ากัน
มีน้ำมีอะไรมาเลี้ยง
เนี่ยพี่นะไม่บอกพี่กินเลย
ว้า ขอบคุณครับ
เอางั้นเลยใช่ไหมปอ
<laughs>
โดนเลยใช่ไหม
อุ้ยเอ้ย
ตกเหยื่อปลอมด้วยกันนั่นแหละแต่ยังไม่เคยเล่นกระพงไง
อ๋อ
เข้ามาดึงเข้ามาเล่นกระพง
ปกติตกปลาช่อนมันจะเป็นเหยื่อพวกเหยื่อผิวน้ำเนี่ยเห็นตัวปลากัดเนี่ย
มาลองเล่นพวกนี้
กัดหลุดเมื่อกี้พี่แบงค์เอ้ย
เผื่อติดใจ
มันกัดเบาเนอะ
ปิ้งที่ดึงมันยกมา
เมื่อวานแก พาไปแห้วมาไง วันนี้แก้มือ
วันนี้วันนี้ไม่แห้วแล้วนะเนี่ยทั้งนั้นน่ะ
นี่ไม่แห้วแล้วไอตัวแล้ว หกแล้วนะ
หกแล้วเหรอ
หกแต้มแล้ว
พอแล้วครับพี่พอแล้วพอแล้วให้คนอื่นเขาตกด้วย
เอ้ยมือใหม่ผมหกแต้มอ่ะติดแน่นอนงานนี้เนี่ย
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะถ้าใหม่ๆมานี่นะใช่ใช่เลยแหละ
มีพี่มีอะไรไหมไงบอลแล้วใส่เลย โอ้แม่งแดกก็ดีแล้ว
ขวานะขวานะขวานิดนึงนะนะพีท
พวกนี้ตะเพียนบอล
อ่าซ้ายแล้วซ้ายแล้ว ป้าอยู่หน้าเนี่ยครับไปเดินไปไหน
เฮ้ยโทษทีพี่
ความมาได้ไหม หนักไหม
โอ้พี่หน่องก็ทำเพื่อบ่อขาดนี่แหละนี่แหละมันสุดยอดตรงนี้นะครับพี่หน่องเนี่ย
มาซ้อนให้
แล้วไฟหลังให้ครับเฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์ปลาใคร
เฮ้ยหลุดเลย
ไม่ใช่ทำกันอย่างนี้พี่น้องโอเค ขอบคุณครับ เฮ้ยมันแถมอะไรมาให้ด้วยวะเนี่ย
เนี่ยซัปเปอร์
โอ้ ใครมาเล่นหลิววะ
แถมอะไรซัปเปอร์
ใครมาเล่นหลิวมาวะ
ยังไม่เล่นหลิวอยู่อีก ไม่เขามาผูกดักไอ้นี่เลยมาผูกดักตะกัว
นี่จัดไปสีส้มๆฮะเจ็บๆไปเลย ย้อนว่ายกมาเบาๆ นี่ก็ไม้เดียวกันสีส้ม <laughs> ลงมาดิ พื้นเลยพี่ โทษนะครับขวานะขวานะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับผมขอโทษ
ฟุกไปไหนเนาะพี่ฟุกใกล้กันนะของเราใกล้กันเหมือนกันนะ ผมขวาพี่ผมขวาตอนเลย
ผมเก็บสายก่อน
มีสวิงนะครับ อ๋อ เอาได้ได้อยู่เลย โอเคขอบคุณครับพี่ฟุก ตัวใหญ่ไว้ตัวนี้ ยกก็เจ็บพี่ฟุกกับเมื่อกี้เห็นนะแอบมอง
ต่อได้
นะครับนะ
ดูคุณผู้ชมปลาบอดเดอะทีนะครับ
อ่า ดำ
จ้ำม่ำมาก
ปลาดำขนก็ดำนี่ครับ
ปลาปลาอบฟาง
อร่อยไหม
โอ้ยยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวก่อนปลามันยังร้อนอยู่เลยคุณผู้ชมดูปลาบ่อเดอะทีเนี่ย
เขาว่าอะไรนะอะไรอะไรจุซี่นะ
น้ำมันออกความจุยซี่เรามันมันต้องมีจุยส์
นะ อ๋อจุยซี่ จุยซี่หรือน้ำผลไม้
ความชุ่มฉ่ำ
นี่นี่นี่ครับวันนี้ครับ Man of the Match นะครับวันนี้นะฟุก
แล้ว Man of the Match แล้ว
นี่ โอ้
ว้า
สิบห้าตัวใช่ไหมครับวันนี้
ว
โอ้โห
มาที่ผมก็ได้
เริ่มเลยฮะ
สามหกเก้าสิบ สี่สามสิบสองสิบห้า
ไงนายแบงค์กี่ตัวครับวันนี้
วันนี้ได้สิบครับผม
โอ้สิบตัวนะ
อ่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าได้นะครับตีปะมือกับยอดฝีมือฮะภูมิใจมากครับอ่ากับน้องปอครับผมวันนี้ได้เจอกันสักทีคุยกันมาตลอดครับก็ถือว่าสนุกครับแมตช์นี้
เออ ครับ
ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะสนุกแบบนี้ครับมาที่เดอะทีครับมาเจอกันครับผมอ่า
ครับผมโอเคขอบคุณครับน้าแบงค์
ครับ